ประคองคลัตช์ไว้ ประคองคลัตช์ไว้เร่งคันเร่งช่วยด้วยคันเร่งช่วยด้วย โอเคประคองคลัตช์ไว้นะประคองคลัตช์ไว้คันเร่งช่วยด้วยส่วนหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนเกียร์ไม่ถูกที่ก็คือช่วงขึ้นเนินเนี่ยมาเปลี่ยนเกียร์ซึ่งมันผิด
อืม
มันต้องส่งตัวเองขึ้นไปก่อนเนี่ยเหมือนเขาเนี่ยส่งขึ้นไปอันนี้เราสอนแบบสดนะครับ
อืม
ทำ อย่าลืมกดติดตามกันเด้อครับเด้อ เบา ใจเย็น กลับมากับคลิปที่2นะครับ น้องโตเกียว ก็เพิ่งหัดออกถนนใหญ่ครั้งแรกในชีวิตนะครับผมฝากกดติดตามด้วย ดูเกียร์นะ
ค่ะ
ถ้ามันเสียงดังก็ดูด้วยต้องเปลี่ยน ก่อนจะเปลี่ยนก็ถอนคันเร่งออกจับพวงมาลัยให้ดี โอเค ดูความเร็วให้พอดี ไม่ต้องเยอะไปเพราะว่าเดี๋ยวจะคุมไม่ได้ จะมีเขียนเตือนอยู่แล้วว่าเขตไหนเป็นเขตไหนความเร็วใช้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเป็นชุมชนเราจะขับเพลินเหมือนถนนใหญ่ไม่ได้ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูต้านะครับ เพื่อประโยชน์ของท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็รับชมให้จบนะครับจะได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเป็นการสอนการเปลี่ยนเกียร์นะครับการ ทรงตัวอยู่บนถนนใหญ่กับคนอื่น ถ้าใครที่อยากมีความมั่นใจในการขับรถนะครับในการขับขี่ของเราเองก็รับชมให้จบนะครับ เกียร์ถัดไปจะเป็นเกียร์ 4ดีมาก ให้ยกคลัตช์หมดก่อน <coughs> ค่อยเร่งนะ ไม่ใช่เร่งด้วยยกคลัตช์ด้วย
โอเค
ก็อย่างที่ผมได้ย้ำอยู่เสมอนะครับว่าผมไม่ได้สามารถที่จะถ่ายให้ดูได้ทุกฉากทุกตอนนะครับ ก็ผู้ขับขี่ต้องมองนะครับกระจกบ้างอะไรบ้างนะ เวลาเรียนขับรถนะครับจะต้องศึกษาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับท่านจะได้มีความมั่นใจแล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผม ข้อควรจำนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่าทะเลอะทะล่าออกมาหัดเองนะครับผม
ถ้าจะเบรกทางตรงก็ใช้เบรกได้เลย ถ้าเบรกเพื่อชะลอ ถ้าจะเบรกแล้วรู้สึกว่าจะได้เบรกเยอะก็ประกอบคลัตช์ด้วย แต่ถ้าเบรกทั่วไปเอาลองเบรกดู ลองเบรกทั่วไปดู เบรกแล้วผ่อนแล้วก็ปล่อยออก แล้วก็ไปเร่งแล้วก็อะไรก็แล้วแต่ก็คือฝึกสลับ แต่ถ้าจะหยุดด้วย ก็ใช้คลัตช์ประกอบ แต่ถ้าไม่ได้หยุดก็ไม่จำเป็นต้องใช้คลัตช์ อันนี้ต้องแยกประสาทนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใช่
กำลังแบบว่า
มัน
นั่นแหละจะได้ใช้เป็นบ้าง
เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจว่ามันทำได้หลายรูปแบบ การออกถนนใหญ่ครั้งแรกผมจะบันทึกประมาณ10 นาทีนะครับ เพราะว่า เพื่อไม่ให้เกิดการกดดันแล้วก็เกรงกับนักเรียน เราจะบันทึกเพื่อให้คนอื่นได้ชมไม่เฉยว่าความคืบหน้าของแต่ละคนที่มาเรียนจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็ผมก็ย้ำเสมอว่าผมไม่สามารถจะถ่ายให้ดูได้ทุกฉากทุกตอนแล้วก็ทุกวิธีการนะครับ แต่ผมจะนำเสนอว่า ก่อนมาเรียนเขาเป็นยังไงนะครับ เรียนแล้วเขาเป็นยังไงเขาได้อะไรบ้างนะครับ ผมก็อยากให้มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยาก ได้เยอะๆอยากรู้เยอะๆ ถ้ายังขับไม่เป็นก็ติดต่อนะครับ ไม่ต้องไปถามข้างบ้านอะไรมากมาย ติดต่อมาเรียนครับดีที่สุด อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ก็คุยกันก่อนได้ ถ้ามันไกลเกินไปก็อาจจะไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่า รายจ่ายอะไรมันก็จะสูงไปด้วย แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุยกันตกลงโอเคได้ก็ นั่งรอที่บ้านได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่เห็นขับอยู่นะครับ ที่เป็นบนถนนใหญ่อาจจะเป็นช่วงออกถนน เลนบ้างสี่เลนบ้างอะไรบ้างนะครับอาจชุมชนหมู่บ้านบ้างก็แล้วแต่ผู้เรียนจะเจอ เดี๋ยวเราชะลอจอดใต้ร่มไม้นะ เปิดไฟสัญญาณซ้าย ฝึกการจอดรถแล้วก็จอดให้นิ่มนวล ชิดซ้าย เบาลงปล่อยไหล ชิดซ้าย เบาลง เบาลง หยุดรถคือการหยุดรถนะ ไม่ใช่ไปให้มันวิ่งต่อ พอหยุดปุ๊บ เกียร์ว่างนะครับ เกียร์ว่างปุ๊บ อันนี้เกินนะ อันนี้เกิน โอเค โอเค อันนี้คือเราจะหยุดเพื่อที่จะดูว่านักเรียนเนี่ยยังปกติดีอยู่หรือเปล่า <laughs> ยังมีสติดีอยู่หรือเปล่านะ ตอนนี้เราพร้อมนะ ดูกระจก ดูกระจกขวา ดูด้านหน้า ถ้าพร้อมคือเปลี่ยนเกียร์แล้วไปต่อครับ เพราะว่าจะไปอย่างเดียวเลยไม่ได้นะครับเราจะไม่รู้ว่านักเรียนเขาทำอะไรได้บ้างนะครับเราอยากให้เห็นภาพด้วยว่าเริ่มต้นทุกอย่างเป็นไปได้ไหม นะครับการออกตัวการเข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์เป็นยังไงอันนี้ทำตามที่เรารู้เลยนะ เราประมาณไหนเราลองใส่เข้าไปเลย ใส่รายละเอียดการขับตามที่เราขับมาเมื่อกี้เลย อันนี้ออกแนวเก่งๆนิดนึงนะครับออกแนวเก่งๆนิดนึง โอเคประคองรถไปเรื่อยๆถ้าได้แล้วก็ส่งจังหวะเอาพอประมาณอย่าแบบว่าตื่นเต้นแล้วเหยียบคันเร่งไม่ได้นะ จะไม่ปลอดภัยเมื่อไหร่ที่เราไม่สบายใจแสดงว่าเราผิดแน่นอนเราอาจจะทำอะไรผิดๆอยู่เราก็ค่อยๆคิดไม่ต้องรีบ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราอยู่ที่เกียร์2ฝึกจังหวะเกียร์อื่นไปก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์อื่นทุกครั้งอ่ะรถมันจะต้องมีจังหวะในการไปด้วยไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะเปลี่ยนเกียร์สูงก็เปลี่ยนไม่ใช่อย่างนี้ เราจะสังเกตถ้าเอาความถูกต้องอ่ะมันจะสังเกตที่วัดรอบตรงเนี้ยด้านซ้ายเนี่ย มันจะต้องต่ำ2นิดนึง
อืม
หรือ อะไรประมาณนี้นะต่ำ2นิดนึงถ้าถึง2อาจจะสูงไปสำหรับมือใหม่มันจะมีความเร็วที่เยอะ เราก็เลือกเอาที่จะปฏิบัติแล้วกันว่าอันไหนที่พอดีกับเราลองปรับตัวดูก็แล้วกัน ประคองคาดไว้ ประคองคาดไว้เร่งคันเร่งช่วยด้วยคันเร่งช่วยด้วย โอเคประคองคาดไว้นะประคองคาดไว้คันเร่งช่วยด้วยส่วนหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าเปลี่ยนเกียร์ไม่ถูกที่ก็คือช่วงขึ้นเนินเนี่ยมาเปลี่ยนเกียร์ซึ่งมันผิด
อืม
มันต้องส่งตัวเองขึ้นไปก่อนเนี่ยเหมือนเขาเนี่ยส่งขึ้นไปอันนี้เราสอนแบบสดนะครับ
อืม
สดมากๆนะครับให้รู้ไปแบบนี้เลยเพราะว่าเป็นรอบหมู่บ้านชุมชนนะของผู้เรียนเองนะครับชื่อเล่นอะไรนะยังไม่ได้ถามเลย
ชื่อเกียวค่ะโตเกียว
เกียว โตเกียว ชื่อเกียวนะครับก็ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยได้ถามนักเรียนอยู่แล้วล่ะผมลุยอย่างเดียวนะครับ
นี่ยังไม่รู้เลยครูชื่ออะไร
ตั้ง นั่นแหละต่างคนต่างว่ามาถึงก็ลุยอย่างเดียวก็เลยไม่มีโอกาสได้ถามอะไรก็นั่นแหละครับประเด็น ในไลน์มันไม่ขึ้นว่าครูต้านะขึ้นไหม หรือไม่ได้ดู
มัน อ๋อพิมพ์ไว้ว่าสอนขับรถว่าอย่างนี้มันก็เลยขึ้นแค่ว่าสอนขับรถอืม
อ๋อมันก็เลยขึ้นอย่างนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยวตามแต่เราต้องระวังก่อนนะเราต้องเป็นฝ่ายชะลอหยุดก่อนทุกครั้งที่เป็นทางแยกมันจะมีป้ายว่าหยุดสีแดงอยู่นะ
อืมอันนี้คือรู้สึกว่ารถไหลนี่คือมันลงเนินใช่ไหม
ใช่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 คุม control ไว้ control เบาไว้ เบาได้เบานี่คือหลักการ เสร็จแล้วเราต้องมาเริ่มเกียร์ใหม่นะเริ่มเกียร์ใหม่คือ2หรือ1ก็ได้เบาไว้หยุดไปก่อนก็ได้ ถ้าไม่มีรถก็ไปแต่ถ้าดูให้ดีแล้วกัน ควรจะเปลี่ยนเกียร์นะมันจะไปไม่ได้2ก็ได้1ก็ได้ยกคลัตช์เบายกขึ้นมาให้มันไปเบาๆอย่ายกหมดนะเดี๋ยวมันจะดับ โอเคถ้าดีแล้วส่งคันเร่งบ้าง แต่ดูให้ดีนะจะขึ้นไปดูดีๆ
จ้ะ <laughs>
ให้ดูเขาด้วย ดูเขาด้วยเพราะเจ้าถิ่นอยู่ข้างหลัง ดูให้ดี อันนี้เราดูไปตามถนนนะครับมันจะยากจะง่ายก็อยู่ที่การสังเกตของผู้เรียนเป็นด้วยมีสติ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ10 นาทีท่านจะได้ดูเท่านี้นะครับเพราะว่าที่เหลือผมก็จะสอนแบบ จริงจังนะครับเพราะว่าเราอยาก ให้เห็นแค่นั้นแหละว่าประมาณไหนนะชอบก็มาไม่ชอบก็ดูที่บ้านนะครับก็แล้วแต่ผู้เรียนเลย โอเค อันนี้เร็วไปนะในการเปลี่ยนเกียร์รถยังไม่มีแรงเลยแต่ว่ามาแล้วก็โอเคส่งคันเร่งด้วยนิดนึง
โอเค
โอเค ไม่เป็นไรมันเหยียบดิน อันนี้เขาเรียกว่ายังใช้เกียร์ระวังนะระวังให้ดี ยังใช้เกียร์ยังไม่ถูกที่ที่เราจะเปลี่ยน ตามจริงก็ควรจะประคองสองให้มันมีความเร็วที่พอดีก่อนก่อนจะเปลี่ยน ถ้าสังเกตวัดรอบตรงนี้ยังไม่ขึ้นถึงไหนเลยเราเปลี่ยนแล้ว
อื
<laughs>
ม อันนี้คือ
วัดรอบของเครื่องยนต์
มันจะขึ้นของมันเองไม่ได้เกี่ยวกับที่ว่าเราเหยียบหรืออะไร
ต้องเหยียบด้วยถึงจะขึ้น
อ๋อ
ต้องเหยียบคันเร่งดูดิมันจะวิ่งขึ้นนะ เห็นไหม
โอเค
โอเค ขับไปเรื่อยๆสังเกตจังหวะรถไปเรื่อยๆเราไม่จำเป็นจะต้องเร่งรีบอะไรมากมายเราเน้นขับแล้วเราสบายใจอ่ะเราเอาไปใช้ได้จริงอ่ะเวลาที่เราไม่มีใครอยู่กับเราอ่ะ